มาดูกันนะครับ กับ ผลงานของลูกปืน CVT นะครับลูกปืน CVT หายไปไหนนะครับเม็ดลูกปืน CVT หายไปไหน นะครับ กับการใช้ลูกปืน ที่ไม่ถูกประเภทนะครับ ลูกปืนเทียม ลูกปืนเทียมนะครับ ก็ ครับเดี๋ยวมาดูกัน ลูกนี้ก็เป็นลูกปืนเทียม นะครับหรือลูกปืน Made in Thailand ที่เคยบอกนะครับหลายท่านเคยบอกว่าระหว่างแท้กับเทียมต่างกันตรงไหนนะครับ แท้กับเทียมต่างกันที่วงรอบนอกของลูกปืน นะครับที่สร้างมาไม่เท่ากัน ส่วนมากนะครับส่วนมากที่ประสบการณ์ที่ทำมา คือรอบนอกจะเล็กนะครับเล็กคือไม่พอดีกับ เบ้ายึดพวกนี้นะครับ จึงทำให้เกิดการโคลงนะครับโคลงซ้ายโคลงขวา โคลงซ้ายโคลงขวานะครับอย่างเช่นในคันนี้ ถาดหลังนะครับถาดหลังหรือฝาหลังเสียนะครับเสียเลยนะครับ เพราะว่าลูกปืนแตก ลูกปืนแตก แกนนี้นะครับแกนนี้จะเป็นท่อส่งน้ำมัน นะครับแกนนี้จะมีท่อส่งน้ำมันตรงนี้ก็จะเป็นโอลิงนะครับ เป็นโอลิง คราวนี้เกิดการโคลงนะครับโคลงไปโคลงมาในขณะที่ลูกปืนแตกเสานี้ก็จะเสียนะครับท่อส่งนี้ก็จะเสีย อย่างชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้ฝาหลังฝาท้ายนี้ทิ้งเลยนะครับฝาท้ายนี้ใช้ไม่ได้ ฝาท้ายใช้ไม่ได้นะครับแล้วหม้อนี้ก็จะใช้ไม่ได้นะครับ จะดูนะครับจะมองเห็นว่าข้างในถ้ามองดีๆนะครับข้างใน อาจจะมองไม่ชัดนะครับ จะมืดนิดนึง ข้างในนะครับข้างในรูนี้ก็จะเป็นแผล นะครับข้างในรูจะเป็นแผล แล้วเกิดการ ไม่สนิทของ โอลิงนะครับจะเกิดให้น้ำมันรั่วน้ำมันรั่วเกียร์จะวิ่งไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นฝากกันไว้นะครับกับ CVT กับการเปลี่ยนลูกปืนต่างๆลูกปืน CVT ต่างๆหรือการซ่อมต่างๆนะครับควร ดูแลด้วยความละเอียดหรือจัดการด้วยความละเอียดนะครับแม้แต่นิดเดียว นะครับพลาดแม้แต่นิดเดียวความเสียหายมหาศาลนะครับ ความเสียหาย อาจจะซ่อมไม่ได้นะครับ ถ้าเราทำผิดพลาดไป เช่นตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นแผลแล้ว นะครับจะมองเห็นว่าร่องตรงนี้นะครับร่องเป็นแผลแล้วนะครับเนื่องจากลูกปืนเล็กเกินรอบนอกของลูกปืนก็จะหมุนได้ตลอดนะครับหมุนเป็นวงกลมได้ตลอด คราวนี้เสื้อเกียร์นะครับจะเกิดการสึก หรือขยายวงที่กว้างขึ้นใหญ่ขึ้น ก็จะเป็นผลเสียนะครับถ้าตรงนี้เป็นแผลเยอะกว่านี้นะครับเป็นลักษณะกว้างขึ้นใหญ่ขึ้น เสื้อเกียร์นี้ก็จะเสียทันที นะครับต่อให้เราใส่ลูกปืนไปอีก100ลูกก็จะเกิด การเสียดสี นะครับเสียดสีเราจะส่งผลไปที่อะไรนะครับถ้าลูกปืนตรงนี้ใส่ได้อย่างแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกชิ้นหนึ่ง ที่ส่งผลกระทบนะครับ ส่งผลกระทบไปถึงไหนนะครับ ถึงแกนเพลาขับ แกนเฟืองขับของชุดเพนเตอรี่ นะครับแกนก็จะเกิดการสะบัด หมุนไปสะบัดไปแบบนี้นะครับ จุดจ้ำจุดรอยต่อของเกียร์ตรงนี้ นะครับก็จะเกิดการ บดที่ไม่ถูกท่านะก็จะเกิดการบิ่นแตกแบบนี้ ในคันนี้นะครับในคันนี้ความเสียหายค่อนข้างมากพอสมควร ต้องเปลี่ยนอะไรหลายชิ้นพอสมควรนะครับ ก็ ยังพอไหวนะครับยังซ่อมได้กับอาการนี้ ฉะนั้นฝากเตือนกันไว้นะครับกับการใช้ลูกปืน การเปลี่ยนลูกปืนต่างๆนะครับลูกปืน CVT หลักๆก็จะมีแค่3ใบนะครับ การเปลี่ยนลูกปืนต่างๆคราวนี้ขึ้นอยู่ที่ ช่างนะครับหรือผู้ซ่อมอยู่ที่วิจารณญาณนะครับ กับลูกปืนของใหม่ใหม่ก็ไม่ใช่ว่าดีเสมอไปนะครับ ดูที่หน้างานเป็นหลัก กับคนซ่อมเป็นหลัก นะครับบางครั้งอย่าคิดว่าของใหม่ 100% เสมอไป ตรวจเช็คด้วยความละเอียดนะครับ เพื่องานซ่อมที่จะออกมาได้สมบูรณ์ 100% นะครับกับเรื่อง ลูกปืนเกียร์ นะครับของ CVT Toyota ชุดนี้ นะครับ